มาอยู่ในโหมดแรงจัดอันดับกันนะครับผม ก็เป็นพี่เอาตัวไก่มาเล่นวันนี้
Let's do this.
อยากทิ้งกันนักใช่ไหมระเบิดเนี่ย ไม่ต้องวาง แตกหนึ่ง แน่แน่จุ๊บจะจะไปเฮ้ย จึ๊ก อุ้ย
Mission failed. Destroy the targets.
มาใครทิ้งระเบิดอีกเปล่า
Go, go, go!
ทิ้งเปล่ามามีใครกดโยนระเบิดทิ้งไหม หืม อ่ะอ้าวโดนโดนโดนแน่ ไม่รู้จะพูดยังไง คิดว่าตัวเองเก่งมากนะเล่นปืนแบบเนี้ยฮะ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว ไอ้เหี้ยพวกคันนี้มันก็ บุกกันโง่จริงเลยมึงบุกไปไหนกันเนี่ย แล้วติโฟมาบีแล้วไปเอกัน แล้วแรงโอ้โหแรง Challenger นะมึงพวกมึงเนี่ย นี่จะได้แค่นี้เหรอวะแรง Challenger อะไรวะโอ้เล่น ผมวิ่งไปเอเขาวิ่งมากลางไม่รู้อ่ะคิดดูอ่ะ สวยเฮ้ยตัวเดียวนะเอาหน่อย ได้จากแรง Challenger ไม่ยิงเลยว่ะ แรงเอสยิงอย่างเดียวเลย เออสวย
Mission success. Destroy the targets. Let's do this.
แต่ก็ไม่ค่อยจะซีเรียสสักเท่าไหร่นะใครอยากยืนนิ่งก็กดยืนนิ่งเบอร์อะไรกดยืนนิ่งนะ เบอร์สี่กดยืนนิ่ง เบอร์สี่เป็นคนไทยกด report ไว้ก่อนให้มันออกไปให้แต้มมันลดไป เสียนะครับถ้าเล่นแบบเนี้ยจริงๆถ้าเข้ามาเล่นแล้วไม่ค่อยกดเดินกันนี่มันไม่ใช่เพราะค้างนะ เออจริงๆบางทีถ้าไม่ไม่มีเวลาว่างจริงก็ไม่ต้องเล่นหรอก เสียเวลาเพื่อนๆเขา มิดเลยแก ไปไม่ได้เนี่ย ไปหาไม่ได้
Mission success. Destroy the targets. Okay, move out. Mission failed. Defend the targets. Let's do this.
เยี่ยแลกกันเถอะว่า Challenger ฝั่งนู้นกับ Challenger ฝั่งนี้มึงเอา Challenger สามตัวฝั่งนี้ไปปะ <laughs> อะไรแต่ละตัวของทีมกูเนี่ย ได้มาดีๆหน่อยก็ไม่ได้จริงๆนี่ ทำไมอะทำไมอะทำไมอะเอาดิ ทำไมอะ
Bomb spotted.
สุนจะหมดว่ะต้องต้องเก็บปืนแล้วว่ะ
Mission success. Defend the targets. Okay, move out.
เรื่องไม่เข้าเรื่อง อื้อหือ เต้นก่อนก็ได้เด้อบางทีเลือดเนี่ย ซีโฟมัน drop หรือว่าไง มาแล้ว
Mission failed.
มันตัวเดียวเก็บสี่ตัวไงคิดดูเอา
Defend the targets. Go, go, go!
កដាមួយលោប្រូកដាមួយកដាបដល់កដាបដល់នេះងាប់ហើយ
อะไรมันกระดากระดาอะไรมึงอะนะฮะ
ណៃណៃណៃកលាក់
ฮะกระดากระดาอะไรมึงอะ
មានមួយទៀតនៅកដាមួយទៀតមួយទៀតមួយទៀត
Bomb has been planted at A site.
Grenade!
Mission failed. Defend the target.
Match point.
Okay, move out.
Fire in the hole! Flashbang! Flash bomb! Fire in the hole!
Mission success. Defend the targets.
Bomb has been planted. Let's do this.
Grenade! Fire in the hole!
រួយមកអញបាញ់ទឹកមកវាបានមកទៀតអត់មកប៊ីអស់គ្នាមកអើយអញគាត់ចុយម្រាយ
อันนี้ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเกมตึงหรือว่าเป็นเกมที่ แต่ก็จัดทีมมาสำหรับสายโซโล่ก็ต้องทำใจก็ดูไว้แล้วกันเนาะว่าถ้าเราเล่นคนเดียว มันจะเจออะไรที่แบบนี้ อยู่บน top A ใครขึ้นมายิงให้มึงอะ
Mission success.
แบก Challenger ถึงสามตัวด้วยกัน <sighs> ก็เอาละก็คลิปนี้ถ้าทุกคนชอบพี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้พี่แล้วกันนะพี่อยากจะบอกว่า เอ่อ การที่เรากดโซโล่เดี่ยวมานั้นนะเราก็ต้อง ดูนะครับว่าบางทีเราถ้าเราเล่นเก่งเราก็กดโซโล่เดี่ยวไปเลยแต่ถ้าเราไม่เก่งเราก็หาทีมที่เขาเก่งๆมาเพื่อมาเล่นกับเรา ก็คิดยังไงก็ดูตามเองแล้วกันครับผมก็ถ้าชอบใจคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้พี่เป็นกำลังใจพี่แล้วกันเนาะขอบคุณครับ